บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 27 นะครับพี่สมาชิกกุมภาพันธ์ 67 นะครับซึ่งตรงกับ วันอังคารในสมาชิกนะครับเนาะ ก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับเนาะแม่ๆนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำนครสวัสดีนะครับเนาะ พี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็มาเจอกับผมอีกแล้วกับแนวทางฮานอยประจำวัน อังคารที่ 27 ในสมาชิกนะครับเนาะก็สู้ต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมในสมาชิกนะครับก็ลุ้นเหนือลุ้นปังกันทุกวันนะกับแนวทางฮานอยผมในสมาชิกนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปังๆจากบ่าวทีนะครับเนาะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมในสมาชิกนะครับเนาะ ครับ นิดหนึ่งนะครับเนาะสำหรับเมื่อคืนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีกับแนวทางลาวพัฒนาผมด้วยนะสมาชิกนะเนาะทั้งสายด่วนทั้งชุดเจาะเลยนะครับเนาะนะครับชุดเจาะก็เข้าที่8558นะครับแล้วก็ เมื่อคืนผมฟาดหน้าไลท์เนี่ยฟาดที่6เลยนะครับเนาะเด่น6ฟาด6นะครับสำหรับเป็นตัวเด่นก็เด้งๆเลย6กับ5นะครับเนาะสำหรับในทางสายด่วนเนี่ยยิ่งปังไม่ไหวปัวไม่ไหวนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้มา4ตัวเลยสำหรับทางสายด่วนผมนะให้ดูนิดนึงนะครับเนาะมาอวดนิดนึงนะครับเนาะ ลาวพัฒนาประกาศผลนะครับเนาะนะครับ8596ในมาชิก8596เนี่ยนะครับเนาะ8596เนี่ยโอ้โหนะครับเนาะเข้าหมดเลยในมาชิกนะเนาะ4ตัวเลยสำหรับทางสายด่วน นะครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้นะครับพวกไม่ไหวแล้วก็เลขธูปอีกนะครับเลขธูปก็69อีกเมื่อคืนนะครับเนาะลาวพัฒนาโอ้ปังทุก ใบเลยสำหรับในทางในบ้านนะครับ ใครจะเข้าบ้านนี่ทัก ATG789 เลยเด้อสมาชิกนะครับสำหรับใครจะเข้าบ้านไปลุ้นเฮงลุ้นปังกันในบ้านในสมาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้ ดีใจด้วยกับพี่ๆสมาชิกผู้โชคดีสำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับลาวพัฒนานะก็ตามกันต่อสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาแล้วก็ในทางสายด่วนเนาะนะครับ <coughs> แล้วก็รัฐบาลไทยในสมาชิกรัฐบาลไทยผมก็จะส่ง โค้งสุดท้ายให้แล้วเด้อสำหรับทางรัฐบาลไทยก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะรัฐบาลไทยก็มั่นใจเหมือนเดิมเน้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรัฐบาลไทย เม็ดเดียวก็วันที่29ตอนเช้าผมก็ จะส่งในบ้านนะสำหรับเม็ดเดียวนะครับวันที่29นะรัฐบาลไทยก็มั่นใจเหมือนเดิมนะทางก็ยังเดินดีอยู่นะครับเนาะนะครับเอานะครับมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลฮานอยเมื่อวานกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดในมาชิกนะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นเนาะนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในมาชิกนะเนาะมาดูเมื่อวานเลยในมาชิกสลับฮานอยเมื่อวานนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับ ฮานอยเมื่อวานในมาชิกนะครับเนาะนะครับ พี่ๆสมาชิกบางคนบอกว่าเอาลาวพัฒนามาประกาศฮานอยเมื่อวานในสมาชิกนะครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมให้5กับ9นะครับ9กับ5สำหรับในตัวเด่นเมื่อวานนะครับเป็นมัดรวมนะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ผมไม่ได้แยกหน่อยให้เนาะนะเทียบเคียงซีนอยมีน้อยกินน้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อนะครับเนาะนะครับ เทียบเคียงสีน้อยในสมาชิกนะครับเนาะ นะครับเช้ามานี่ขออภัยที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะการเรียบเรียงนะการสรุปผลแล้วนี่เพราะว่าเช้ามานี่นะครับ <laughs> เขาเรียกอะไรอะยังมึนๆอยู่นะครับหนัก การนอนอยู่นะครับแต่ก็พยายามเป็นเต็มที่นะแต่ว่าแนวทางนี่เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูผลเลยในมาชิกนะครับเนาะ กาชาดเมื่อวานเนี่ยนะครับ18320นะกาชาดไม่เข้านะกาชาดไม่เข้าผมไม่5กับ9อ่ะน้อยกิจเลยนะมาชิกน้อยกิจเนี่ย695 55เลยในมาชิกนี้นะครับ69555นะครับโอ้โหนะครับเนาะนะครับ695596นี่นะครับออก3ตัวเราพัฒนาเลยนะมาชิกนะครับอ่ะนะครับผมเข้าไหมนะครับ95มีไหมนะครับ นะครับ95มาในตัวเด่นนะมาชิกนะครับสำหรับ95นะครับผมให้56นะเน้นให้56แต่ว่าใน95นี่ก็ในตัวเด่นนี่แหละผมมากลับหัวให้เนาะนะครับเอ้านะครับ 5995มาในตัวเด่นนะครับแต่3ตัวไม่เข้าแล้วก็55อีกนะครับ55ก็ช่วงนี้อีกให้มาชิกนะครับเมื่อวานนี้นะครับ นี่เลยนะครับเฉพาะกิจนี้นะครับทั้ง59แล้วก็55เลยเนาะกิจเมื่อวานในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เอานะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกตามเราเกียรติด้วยแล้วก็พิเศษนี่028แล้วก็97นะ97ไปเข้าเลขทูปในสมาชิกนะ97เนี่ยผมไปไม่ถึงนะครับ97นี่เลขทูปตะไคร่นะครับ มาในตัวเด่นนะสลับ9 028 028ไม่ลงนะครับเนาะ นะครับเอาแล้วก็ปกตินี่234เลยปกติเมื่อวานนะครับ ปกติมาเรียงเลยนะสมาชิกนะเนาะ2 3 4ดูดิ20นะผมไม่5กับ9ไม่ลงนะสมาชิกนะ เหนื่อยเลยนะครับเอา นะครับแล้วก็ VIP นะครับเนาะ460นะครับเนาะ460 20ในสมาชิก460 20นะครับเนาะผมไม่5กับ9นะ90ก็ไม่ได้จับเมื่อวานนะครับเนาะเอานะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับก็สรุปก็คือมา95ในตัวเด่นแล้วก็55นะครับในเบิ้ลนะพี่สมาชิกแต่ สามพี่น้องนี่เบิ้ลไม่ลงเลยแต่ว่า20มาเด้งๆ2ชุดเลยเมื่อวานนะครับเนาะ97นี่ก็มาในตัวเด่นนะครับสำหรับฮานอย แต่ว่า97ไปเข้าในทางทูปตะไคร่นะเมื่อวานทูปตะไคร่ปังปั้วมากมายเหมือนกันนะครับเข้าทั้งแนวทาง ฮานอยแล้วก็ไปแนวทางลาวพัฒนาด้วยสำหรับทางทูปตะไคร่อ่ะนะครับก็ เต็มที่แล้วสลับเมื่อวานนะพี่มาชิกนะครับเนาะก็นักรบจะมีบาดแผลมั่งนะพี่มาชิกนะเนาะแต่ว่าไปแก้มือเราพัฒนาให้แล้วนะครับเมื่อคืนอ่ะนะครับก็ตามกันต่อสลับ ฮานอยวันนี้ได้มาชิกนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นทางทั้งสิ้นนะพี่มาชิกสำหรับใครที่มาใหม่ติดตามใหม่เนี่ยอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยเวลาผมไลฟ์สายด่วนเราพัฒนาเนี่ย 19 นาฬิกาเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะแนวทางเด็ดๆปังๆจากบางทีนะครับเนาะทักทายอะไรก็ได้นะในหน้าคอมเมนต์นะมาชิกอ่ะตามกันต่อสำหรับวันนี้เนาะนะครับ วันที่27แล้วเด้อนะครับ ฮานอยวัน นี้อ่ะเปลี่ยนหัวใหม่เมจิเนาะนะครับวันที่27แล้วเด้อนะครับเนาะ 7/2/67นะครับเนาะนะครับมีพี่มาชิกบางท่านเนาะมาแนะนำให้ผมใช้ปากกา ธรรมดาเขียนนะครับผมไม่ถนัดนะปากกาธรรมดาเพราะว่ามันตัวเลขไปนะครับ บวกกับหรือว่าสายตาเราไม่ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวใหญ่เนี่ย หัวใหญ่เนี่ยมันชัดเจนดีนะครับตัวเลขนี่มันตัวเลขสายตาไม่ค่อยดีนะครับเอาใจอาวุโสนะพี่มาชิกแม่พี่สมาชิก นะครับอ่ะนะครับ มาดูในตัวเด่นเลยสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเด่นผมวันนี้ผมให้ตัวนี้นะครับผม2กับ7นะสำหรับในตัวเด่นวันนี้ดูดินะครับเมื่อวานใน2ลาย ในรอบวี2มาหลายรอบเลยเมื่อวานในมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่ะ ชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะสำหรับวันนี้นะครับ2กับ7 7กับ2แล้วก็มาตามก็ด้วยจับคู่เด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเนอะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับเนาะนะครับ23 24นะครับ25 70นะครับ78นะ79นะมาชิกสำหรับ วันนี้นะครับเอาให้ระวังเว้นไว้อีกสำหรับวันนี้นะครับ22กับ77นะเมื่อวานเบิ้ลลง55นะมาชิกพอดีไปดูผลสรุปนะนิดหนึ่งนะเอ้านะครับ เขียนปากกาสีแดงก่อนนะครับยังไว้ใจเบิ้ลไม่ได้นะมาชิกทำเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ มาดูตัวเน้นผมเลยนะมาชิก2772นี่จับคู่ได้เลยนะครับ272จับคู่ได้เลย23 24 25 70 78แล้วก็79นะครับมาดูตัวเน้นผมเด้อยังไงขอให้มาตัวเน้นนะวันนี้ยังไงขอให้มาตัวเน้นนะมาชิก แล้วก็25นี่แหละนะมาชิกอันนี้ชุดนี้ระวัง6นะครับ นะครับเนาะอันนี้เอา22กับ77นะครับสำหรับในทางเบิ้ลวันนี้นะหรือใครจะการเบิ้ลไว้ตัวเด่นก็จะปลอดภัยนะมาชิกสลับในตัวเด่นเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับโชคดีกันนะชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัว 3ตัวเด่นมีนะครับเนาะ4 2 5นะแล้วก็0 7 8นะแล้วก็2 7 9นะนี่เลยนะครับเนาะในชุด3ตัวก็ <coughs> 3ชุดอีกคือเก่านะครับผม นะเดี๋ยวจะประกาศสีแดงก่อน ใจร่มๆนะครับนะยังไงขอโชคดีกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยผมประจำวันที่27นะครับวันนี้วันอังคารนะ2กับ7 7กับ2จับคู่ได้เลยนะ วันนี้วันที่27ด้วยก็มาวันนี้27นี่นะครับเนาะแล้วก็2 3 2 4 2 5 7 0 7 8 7 9นะผมให้25กับ70ให้มาเช็คนะครับเนาะนะครับ ระวัง6กับ9ด้วยนะครับลอง6กับ9ด้วยนะครับแล้วก็ให้เบิ้ลไว้อีกนะครับสำหรับวันนี้เนาะ22กับ77นะสำหรับแนวทางเบิ้ลใครชอบก็ระวังไว้หน่อยนะครับสำหรับสายเบิ้ลนะยังไว้ใจไม่ได้นะมาเช็ควิธี <coughs> ตัวเด่นนี้วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะครับ <coughs> นะขออภัยครับ จับคู่ได้เลยนะขอโชคดีกันนะชุดจับคู่เด่น2ตัวนะแล้วก็3ตัวเด่นก็มี4 2 5 0 7 8แล้วก็279นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนี่ยขอให้มา2ตัว3ตัวเลยเด้อสำหรับวันนี้จะได้ปังๆปัวๆกัน ต่อนะครับสำหรับทางฮานอยก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกแนวทางนะสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนได้ดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใด ทุกๆแนวทางในมาชิกนะครับเนาะ ลาวพัฒนาก็อย่าลืมนะครับสายด่วนลาวพัฒนาก็ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อนะครับในรอบวันพุธนะครับจะหนักจะเต็มนอนลาวพัฒนานะเดินดีนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับสำหรับช่วงนี้นะทั้งแนวทางสายด่วนแล้วก็แนวทางสูตรนะรัฐบาลไทยก็สรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับแล้วก็ สรุปตัวเด่นให้ด้วยสำหรับรัฐบาลไทยเม็ดเดียวก็วันที่29ตอนเช้าส่งเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเข้าไปในบ้านในสมาชิกนะครับใครจะเข้าบ้านก็ทัก ET7789 เด้อนะครับพี่สมาชิกก็อยู่กันอบอุ่นนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกับแนวทางฮานอยนะครับยังไงขอเป็นวันที่ดีสำหรับพี่สมาชิกทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะโชคดีกันทุกคนไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.